House of Car Phuket สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์แตงอีกแล้วนะคะ วันนี้แตงจะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล Auto คันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกุญแจรถคันนี้ค่ะ มีปุ่มเปิดรถ ล็อกรถ แล้วก็เปิดฝากระโปรงหลังนะคะ สะดวกสบายมาก มาดูภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันค่ะ นี่เห็นเบาะแล้วก็ทรงสปอร์ตหรูหรามากเลยนะคะ เป็นเบาะหุ้มมาด้วยเบาะหนังนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ไม่ได้เล็กเลยนะคะ กว้างขวางมาก บริเวณนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ และก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลต่างๆค่ะ แบบดิจิตอลนะคะ ความเร็วแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขวาค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะจ๊ะ และถัดมาบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เปิดปิดกระจกมองข้าง ที่ล็อกประตูรถที่เปิดปิดกระจกด้านข้างนะคะ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินค่ะ และตรงนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนอีกแล้วนะคะ และบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับของพัดลมแอร์ค่ะ และปรับระดับของความเย็นแอร์นะคะ ถัดมาบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ค่ะ รถคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยกันนะคะ ปรับระดับได้ตามใจชอบเลย และรถคันนี้นะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ปุ่ม P ค่ะ นี่ภายในนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงิน เป็นสีแมททัลลิกนะคะ นี่เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับที่พนักพิงได้นะคะ ปรับระดับได้ ให้เข้ากับสรีระเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องค่ะ หน้าตาห้องเครื่องคันนี้นะคะ ดูดีมาก นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นที่ เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ น้ำมันเชื้อเพลิงคันนี้นะคะ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เบนซินค่ะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ และบริเวณนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลังค่ะ ที่เก็บยางอะไหล่และก็อุปกรณ์ประจำรถนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะทางช่อง YouTube ค่ะ